ผมภูเก็ต boy ฮะ
ภูเก็ต
ดองเด็ก
ต้องทำ represent อยู่แล้ว
ขนมจีบหนมจมหนมจีนเนี่ยมีฮกเกี้ยนบ้านผมนั่นก็มีอาหารอร่อยมากๆไอ้ซีฟู้ดอากาศร้อนแต่กูยังมี hood เขาถามว่าคิดยังไงให้ได้คำเร็วใช่ไหมบอกว่าเนี่ยแรปแชมป์ประเทศไทยอยู่ตรงไหน 2P เนี่ยแรปสิงปีสองสมัย The Rapper มานั่งตรงนี้น้องคิดว่าเป็นเพราะอะไรอ่ะ
ได้ใจไหม
โปรดิวเซอร์ฮะ rapper ที่มีไมค์ไม่ว่าผู้ใหญ่หรือว่าเด็กๆทั้งเมืองไทยมีกี่คนที่ผมใช้คำว่า respect จบแล้วครับผม
อยู่ทีมพี่โต้งดี เพราะว่าเราดูแล้วมีความเป็นสุภาพบุรุษนะคือพี่โต้งนี่เขามีความเป็นสุภาพบุรุษมาก
ใช่ <coughs> ก็ว่าไป
ใช่เขามีสโลแกน
สโลแกนว่าอะไรคะ
พี่โต้งคือ อาบน้ำไม่ปิดม่านที่บ้านมีโดรนแถมอ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้นครับ
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
มันของผม <laughs> พี่ขันพี่โจครับ คนนี้ผมคอ
อะไรไหม
ผมคอคนนี้ของผมนี่ พี่ขันพี่โจครับ เจ้าคนนี้ เนี่ย
ต้องจะเอาต้องจะเอา
จะเอาอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะโต้ง
ครับก็สุดยอดครับสุดยอด แล้วก็ ว้าวพูดไม่ออกครับปรบมือให้อีกทีได้ไหม เสร็จแล้วแป๊บนึงพูดไม่ออก <laughs> สุดยอดอะ respect ครับ respect
ขอบคุณครับ respect เหมือนกันครับ
คือกล้ามั่นใจในตัวเองแล้วออกจากบ้านมาขึ้นเวทีโดยไม่ต้องให้แว่นตาช่วยซะด้วยซ้ำไม่ต้องให้ใครเห็นใจแล้วปล่อยสุดๆโดยที่แบบไม่มีข้อกังขาอะไรทั้งสิ้นเลยฮะมันสุดยอดตั้งแต่กล้าที่แบบก้าวออกจากบ้านแล้วอะไม่คิดว่าแบบว่าตัวเองด้อยกว่าใครทั้งสิ้นเลยแล้วสิ่งที่มันออกมาคือไม่ beyond สุดๆสุดยอด สุดยอดครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และนี่นะคะ ทำให้เราได้เห็นน้ำตาของ rapper คนนี้โต้ง 2P หวังว่าเขาอาจจะได้อยู่ในทีมของคุณนะ
แล้วผมขอเลือก พี่โต้ง 2P ครับ
อยู่กับ 2P
ขอให้โค้ชมารับหน่อยนะคะ
พี่โต้งขึ้นมารับน้อง
You did it, you did it, you did it, you did it,
ยินดีด้วยโอชิอุด